ข่าวด่วนอัปเดตล่าสุดนะครับจากคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คมชัดลึกออกมาประกาศล่าสุด top สาม ของแต่ละสาขาครับผมทั้ง เก้า สาขาจะมีใครบ้างนะครับผมที่ติดโผหนึ่งในสามเนาะถือว่ากระแสมาแรงจริงๆนะครับผมสำหรับการเสนอรายชื่อคมชัดลึกอวอร์ดในการรับรางวัลเนาะคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะอืมอ่ะ ก่อนหน้านี้นะครับคมชัดลึกอวอร์ดก็ได้ออกมาประกาศให้แฟนๆนะครับผมเสนอรายชื่อศิลปินที่เรารักเราชื่นชอบนะครับให้ได้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้นะครับเขาจะเปิดเป็นทั้ง เก้า สาขาเนาะตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับไปสิ้นสุดวันที่ เก้า มกราคมเป็นการเสนอรายชื่อนะครับผมเป็นการเขาเรียกว่าเสนอรายชื่อฟรีนะอ่าผ่านทางหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คมชัดลึกอวอร์ด ดอท เน็ต นะครับช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมตอนนี้ก็ยังสามารถเข้าไปเสนอรายชื่อศิลปินที่เรารักกันได้อยู่นะครับพี่น้องครับอ่าเก้าสาขานะครับผมจะมีสาขาอะไรบ้างเนาะ เค เอ หนึ่ง นะครับเป็นพิธีกรยอดนิยมครับ เค เอ สอง นะครับ แอล จี บี ที คิว พลัส ยอดนิยมครับ เค เอ สาม นะครับเป็น ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับ เค เอ สี่ นะครับเป็น นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมครับ เค เอ ห้า นะครับ T-Pop ยอดนิยมครับ เค เอ หก นักแสดงชายยอดนิยมครับ เค เอ เจ็ด นะครับนักแสดงหญิงยอดนิยมครับ เค เอ แปด เป็นคู่จิ้นยูริยอดนิยมครับ เค เอ เก้า นะครับเป็นคู่จิ้นวายยอดนิยมนะครับ อ่ะ เก้าสาขาเนาะเปิดออกมาแล้วนะครับผม top สิบอ่า top สิบและ top สามของแต่ละสาขาขออนุญาตอ่านเลยนะครับล่าสุดคมชัดลึกบอกว่า เช็ค top สิบเสนอรายชื่อคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมลุ้นดาราดังเข้าชิงแน่นก่อนปิด เก้า มกราคม หกแปด นะครับ top สิบ คมชัดลึกอวอร์ดเรียงตามตัวอักษรเท่านั้นนะครับผมประจำวันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบห้า อ่ะก็คือ หนึ่ง สัปดาห์ผ่านไปตั้งแต่เขาเปิดวันที่ สิบแปด เนาะจนสิ้นสุดคะแนนเมื่อวานนี้นะครับผมอ่ะ เปิดให้แฟนๆของเหล่าคนดังคนอาดาราวงการบันเทิงไทยนะครับผมได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ การเสนอรายชื่อคนดัง ยอดนิยมหรือประเภท Popular Vote ทั้ง เก้า สาขานะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาล่าสุดหลังจากผ่านไปหนึ่งวีคนะครับ ทางทีมผู้จัดงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับได้เปิดโผรายชื่อคนดังนะครับที่อยู่ใน สิบ อันดับของรายชื่อทั้ง เก้า สาขาซึ่งถูกเสนอมามากที่สุดโดยจะเรียงตามตัวอักษรเท่านั้นอ่าแต่ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะหนึ่งในสามนะ นับประมวลผลคะแนนจากยอดที่เสนอเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม สิบแปด ธันวาคมนะครับ มาจนถึงเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ก่อนจะปิดเสนอรายชื่อในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และจะมีการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงทั้งหก อ่าผู้เข้าชิงที่ถูกเสนอมามากที่สุด หก อันดับถัดไปเนาะในวันที่ เก้า เลยนะ น่าจะเป็น เก้า วันที่ สิบ นี่เลยเนาะอืม อ่ะโอเคครับ ก็ เค เอ หนึ่ง นะครับผม เค เอ หนึ่ง ก็จะเป็นพิธีกรยอดนิยมนะครับ top สิบ ก่อนเนาะ top สิบ จะเป็นคุณเกลือนะครับ เกลือกิติอ่าคุณคุณซีศิวัตรครับ แล้วก็คุณซูโม่กิ๊ก อ่าแล้วก็เป็นดีเจดาด้านะครับดีเจต้นหอมนะครับ แล้วก็ดีเจนุ้ยดีเจอ๋อง อ่าแล้วก็แบมปิติพัฒน์นะครับ แล้วก็ป๋อมแปมนิตินะครับ แล้วก็หนุ่มกัญชัยอ่ะ top สามของสาขาพิธีกรยอดนิยมนะครับ ได้แก่ อันดับที่หนึ่งคือคุณซีศิวัตรครับ อันดับที่สองได้แก่ดีเจนุ้ยครับ อันดับที่สามได้แก่คุณหนุ่มกัญชัยนะครับ ต่อมาเป็นสาขา เค เอ สอง นะครับ แอล จี บี ที plus แอล จี บี ที คิว plus ยอดนิยมนะครับผม top สิบก็จะเป็นคุณก๊อตจินะครับ คุณก๊อฟคุณแกงฮิวหวี คุณเขื่อนนะครับ คุณเจนนี่ปานัน คุณเจี๊ยบละนานะครับ คุณซานิคุณปายปายโอริโอนะครับ คุณฝ้ายพิรยา แล้วก็คุณโยโกะนะครับผม อันดับที่อ่ะ top สามเนาะ top สามก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งคือคุณปายปายโอริโอครับ อันดับที่สองนะครับเป็น ฝ้ายพีรยาครับ อันดับที่สามเป็นโยโกะอาภัสรานะครับผม มาถึง เค เอ สาม นะครับ เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับ top สิบ ของเราก็จะมี คุณก้องห้วยไร่นะครับผมน้องคอปเตอร์ณัฐกรนะครับ แล้วก็คุณจ๊ะนงผณีอ่าคุณนุกธนดลนะครับ น้องยูริโตเกียวมิวสิกครับ คุณไรอันกาดบัณฑิตครับผม คุณลำไยไหทองคำน้องอาอายสกุณาพรนะครับ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็นิวคันทรีครับ นี่คือ top สิบนะครับ ส่วน สาม อันดับแรกของสาขาลูกทุ่งหมอลำนะครับ ผมประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ ก็คืออันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งได้แก่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแชมป์เก่าของเรานี่เองเนาะ จะเรียกแชมป์เก่าก็ไม่ได้สิ เพราะว่า ปีที่แล้วน้องได้ขวัญใจมหาชนในคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด แต่ครั้งนี้เป็นคมชัดลึกอวอร์ดคือเหมือนเขาเอามารวมกันเนาะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยคะแนนโหวตที่แบบว่าคะแนนเสนอรายชื่อเข้าไปมหาศาลมากๆครับพี่น้องครับ เราก็แอบลุ้นกันอยู่เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเห็นเขาเผยออกมาบอกว่าน่าอุ๋งอิ๋งน่าจะอยู่ในอันดับที่สองนะ มีน้องยูริอยู่อันดับที่หนึ่งแต่ ประกาศอย่างเป็นทางการตอนนี้คืออุ๋งอิ๋งแซงขึ้นอันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ตามมาด้วยอันดับที่สองนะครับเป็นน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับผมตามมาด้วยอันดับที่สองคะแนนเขาก็บอกว่าคะแนนเยอะเหมือนกันนะครับอันดับที่สามนะครับก็คือเป็นคุณนุกธนดลอ่านี่พี่น้องครับ top สามนะครับมีหมอลำเข้าสองเลยนะ หมอลำมาแรงจริงๆพี่น้องครับอืม top สามนะแล้ว top หกล่ะ top หกผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีติดเข้าไปแหละอย่างน้องคอปเตอร์อย่างน้องอาอายอย่างเงี้ยแล้วก็คุณไรอันอีกคนนึงผมว่าน่าจะติด top หกนะ top หกในใจผมนะสำหรับสาขาลูกทุ่งหมอลำคิดว่านะมีน้องอุ๋งอิ๋ง ในใจผมนะความคิดส่วนตัวนะอุ๋งอิ๋ง ยูริ นุกธนดล แล้วก็คอปเตอร์ณัฐกรอาอายสกุณาพร แล้วก็ลอยอันกับบัณฑิตครับมีหกคนนะผมคิดว่านะอ่ะโอเคครับสำหรับ เค เอ สี่ นะครับผมนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมก็ได้แก่อ่าเป็นสามอันดับเลยแล้วกันเนาะอัน top สามเลยนะขอไม่ประกาศ top สิบเนาะ อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือเจฟซาเตอร์นะครับอันดับที่สองนะครับเป็นเจมิไนท์นะครับผมอันดับที่สามได้แก่นุนิวชวรินนะครับผมเป็น top สามเลยนะขออนุญาตไปเร็วๆเนาะ เค เอ ห้า นะครับ T-Pop ยอดนิยมนะครับผม top สามของสาขา เค เอ ห้า คืออันดับที่หนึ่งนะครับผม โฟร์ ไอ ครับอันดับที่สองได้แก่วง บัสเนาะ บี ยู เอส ครับอันดับที่สามอ๋อขออภัยครับอ่านผิด ขออภัยนะครับขออภัยครับ เค เอ ห้า T-Pop ยอดนิยมนะครับอันดับที่หนึ่งได้แก่ อ่า Proxy นะครับผมอันดับที่หนึ่งนะ อันดับที่สองได้แก่วง โฟร์ ไอ ครับอันดับที่สามได้แก่วง Bus นะครับ บี ยู เอส นะครับผม ส่วน เค เอ หก เนาะนักแสดงชายยอดนิยมนะครับขอเป็น top สามเลยแล้วกันเนาะอันดับที่หนึ่งได้แก่คุณกิตรินนะครับอันดับที่สองได้แก่ นะคุณนเรศพร้อมเผ่าพันธุ์นะครับอันดับที่สามได้แก่คุณนพเก้าเดชาพัฒนคุณนะครับ ส่วนนักแสดงหญิงยอดนิยมอันดับที่หนึ่งได้แก่ ฟีนสโรชาครับอันดับที่สองนะครับได้แก่เบกกี้รีเบคก้านะครับอันดับที่สามนะครับได้แก่คุณลิงลิงสิริลักษณ์นะครับ สาขาต่อไปเป็น เค เอ แปด ครับคู่จิ้นยูริยอดนิยมนะครับผมขอสามอันดับเลยเนาะ top สามนะครับอันดับที่หนึ่งได้แก่คุณฟีนสโรชาโอ้โห คุณฟีนนี่ครองอันดับหนึ่งทั้งสองสาขาเลยนะ ทั้งนักแสดงนำนักแสดงหญิงยอดนิยมแล้วก็คู่จิ้นยูริยอดนิยมนะคุณฟรีนเนี่ย อ่าสำหรับคู่จิ้นยูรินะครับอันดับที่สองได้แก่คุณ คุณหลิงหลิงนะครับศิริลักษณ์อ่า อ๋อเป็นคุณฟีนแล้วก็คุณเบคเนาะคือคือเป็นคู่จิ้นกันอ๋ออันดับที่หนึ่งเนาะอันดับที่สองได้แก่คุณหลิงหลิงกับคุณออมนะครับอ่า อันดับที่สามได้แก่คุณฝ้ายพิรยา แล้วก็คุณโยโกะอภัสรานะครับ อ่าต่อมานะครับผมคู่จิ้นวายยอดนิยมนะครับผม top สามของทางคู่จิ้นวายยอดนิยมได้แก่อันดับที่หนึ่งก็คือคุณ บิลลี่อ่าบิลลี่กับคุณเบฟนะครับอ่าอันดับที่สองนะครับได้แก่คุณพาเวลกับคุณภูอ่าอันดับที่สามได้แก่คุณ คุณอัพกับคุณภูมินะครับผมอ่ะนี่ก็คือเป็น top สามของแต่ละสาขาที่ทางคมชัดลึกอวอร์ดได้ออกมาประกาศล่าสุดนี้แล้วเนาะพี่น้องครับอ่ะสาขาลูกทุ่งหมอลำของเราถือว่าเป็นสาขาที่ มีคะแนนโหวตเข้าไปมากเยอะมากๆอาจจะเป็นมากที่สุดด้วยซ้ำเนาะอืมเห็นจากดูจากกระแสดูจาก ยอดการโหวตเข้าไปมีการ ไม่มีการยอมกันพี่น้องครับแฟนคลับตอนนี้แฟนคลับทุกบ้านอ่ะกำลังที่รวมรวมพลรวมพลัง การส่งศิลปินที่เขารักเนี่ยให้เข้าชิงอ่า คืออย่างน้องใหม่ๆน้องใหม่อย่างน้องน้องอาอายน้องคอปเตอร์น้องยูริอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โห แฟนคลับก็ คืออยากให้น้องมีชื่อเข้าไปติด หกคนสุดท้ายนะเพราะว่า ปีแรกอะพี่น้องครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็คืออยากให้มีชื่อเข้าไปติดแต่อีกหนึ่งคนที่เราคิดว่าน่ากลัวนะสำหรับหมอลำของเรานะที่มาแรงจริงๆประมาทไม่ได้จริงคือน้องยูรินะครับ น้องยูริโตเกียวมิวสิกผมจะเห็นได้จากบ้านฮักของน้องเนี่ยแฟนคลับเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันมากๆเลยที่จะมีทั้งสอนบอกวิธีโหวตอย่างละเอียดเลยนะอยู่ในกลุ่มบ้านฮักนะแล้วก็จะมีการแชร์รูปมีการกระตุ้นมีการที่จะเอาว่าเชิญชวนให้เข้าไปเสนอรายชื่อน้องทุกวันเลยและแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนกันครับไม่เคยแผ่วครับพี่น้องครับ บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบ ถ้าระบบการโหวตแล้วเนี่ยโอ้โหด้วยฐานแฟนคลับมหาศาลนะเนาะ อืม ด้วยฐานแฟนคลับมหาศาลผมเชื่อว่าเปิดโหวตเมื่อไหร่แฟนคลับอุ๋งอิ๋งนี่คือใส่กันเต็มแน่นอนนี่เป็นแค่การเสนอรายชื่อนะพี่น้องครับผมคิดว่ายังไงอุ๋งอิ๋งกับยูริติดเข้าไปใน top หกแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ๋งอิ๋งยูริติด top หก ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับส่วนอีกสี่คนที่เหลือเนี่ยจะเป็นใครก็อยู่ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับร่วมด้วยช่วยกันที่จะผลักดันสนับสนุนศิลปินที่พวกคุณรักเนาะให้เข้าไปให้ได้อย่างผมอยากให้อาไอเข้ามาอยากให้คอปเตอร์เข้าไปอีกคนนึงอะให้หมอลำเข้าไปสี่คนเลย top หกอะให้หมอลำเข้าสี่เลยให้เป็นอุ๋งอิงยูริคอปเตอร์อาไอแล้วที่เหลือก็คือเป็นฝั่งลูกทุ่งฝั่งลูกทุ่งที่ผมคิดก็คือนั่นแหละมีน่าจะเป็นคุณนุกธนดลหนึ่งคนแล้วก็จะเป็นคุณรอยอันกาดบัณฑิตก็น่าจะมาแรงเหมือนกันนะครับผมอ๋อโอเคครับอ่ะฝากเข้าไป สนับสนุนนะครับเข้าไปเสนอรายชื่อศิลปินที่เรารักกันเยอะๆนะครับพี่น้องครับ โหวตฟรีนะเสนอรายชื่อเนี่ยโหวตฟรีแต่ทีนี้ พอหลังจากที่เขาปิดเสนอรายชื่อเนาะพอเขาประกาศ top หกออกมาแล้วนั่นแหละจะเป็นการโหวตที่แท้จริงครับจะวัดกันจะวัดจะวัดกันจากตรงนั้นอ่าจะวัดกันจากตรงนั้นแหละพี่น้องครับอืม ตอนนี้โอ้โหขนาด เสนอรายชื่อยัง เขาเรียกว่ายังร้อนแรงขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดเลยว่าเมื่อเปิดโหวตออกมาแล้วนี่จะเป็นยังไงเนาะ ผมคิดว่าแบบไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับอ่ะฝากสนับสนุนนะครับผมน้องๆศิลปินหมอลำของเราทุกคนด้วยนะให้มีชื่อเข้าชิงสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมให้ได้มากที่สุดนะครับและที่สำคัญนะครับผมฝากสนับสนุนผลงานของน้องๆด้วยนะไม่ใช่แค่โหวตนะ ฝากสนับสนุนผลงานของศิลปินลูกทุ่งหมอลำของเราทุกๆคนด้วยนะครับผมสนับสนุนก็จะมีได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นการรับชมอ่าอย่างยอดวิวเพลงสนับสนุนผลงานอย่างซื้อกลุ่มปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปให้กำลังใจหน้าเวทีและ งานต่างๆนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆของทางศิลปินก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ